ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ดังแค่นี้เหรอ ขออีกครั้งหนึ่งกรี๊ดดังๆหน่อย โอ้โห เป็นไงคะเซอร์ไพรส์ไหมคะคุณนัท
เซอร์ไพรส์มากครับ
เห็นไหมคะวันนี้เรามีกิจกรรมเซอร์ไพรส์มากมายเลย พูดถึงเรื่องเซอร์ไพรส์แล้วคุณนัทมีเหตุการณ์ที่แบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ไหมไม่ว่าจะเป็นแบบมีแฟนคลับมาเซอร์ไพรส์เราหรือว่าเราไปเซอร์ไพรส์ให้คนอื่นช่วยเล่าให้ฟังนิดนึง
ครับ นี่เลยเกิดขึ้นเมื่อกี้เลย
ยังไงคะ
คนญี่ปุ่นร้องเพลงเราได้เนี่ยผมเซอร์ไพรส์มากนะฮะ
จริงเหรอคะคนไหนคะ
คนนี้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 
คนไหนเอ่ยโอ้โหนะเป็นเหตุการณ์ที่เซอร์ไพรส์นะคะ
ร้องเพลงได้ เซอร์ไพรส์แต่จริงๆแล้วนะครับเรื่องที่เซอร์ไพรส์ที่สุดในชีวิตผมนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
คือการที่ผมมาอยู่ตรงนี้แล้วก็ มีทุกคนมารักมาสนใจนี่ก็เซอร์ไพรส์
โอ้โห ถ้าเซอร์ไพรส์ขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อย
อันนี้คือกรี๊ดชอบใจหรือว่าแบบหมั่นไส้
นะคะ น่าจะกรี๊ดชอบใจไอ้ค่ะพูดถึงเรื่องเซอร์ไพรส์แล้วคุณนัท
ครับ
เรามีอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์ค่ะที่จะมามอบให้กับแฟนคลับอีกสักรอบหนึ่ง
ครับ ครับผม
นะคะเดี๋ยวเราจะมาร่วมค้นหา Miss Happy Surprise กัน มีตำแหน่งด้วย
มีรางวัลให้ด้วย
ค่ะมีตำแหน่งพ่วงท้ายด้วย
นะครับ
<laughs> นะคะก่อนอื่นเลยคุณนัทขออาสาสมัครก่อนสัก4คนค่ะทีมงานช่วยหาเลยค่ะ4คนที่จะขึ้นมาเล่นเกมกับเราเดี๋ยวเราจะค้นหา
ครับ
Miss Happy Surprise ใครอยากขึ้นมาเล่นเกมยกมือขึ้น ยกมือขึ้นยกมือยกมือ
มาเลยครับข้างหลังมาเลยน่ารักมาก
เดี๋ยวให้ทีมงานหามา4คนยกมือไว้ใครอยากเล่นยกมือไว้เลยค่ะ
มาเลยครับมาเลยครับดีมากครับ
ขอบอกเลยว่าของรางวัลนะคะไม่ธรรมดาเลย
เราอยู่ในยุคนี้เราต้องกล้าแสดงออกกันนะฮะ
<laughs> ถ้าพร้อมแล้วครบ4หรือยังคะขาดอีก2คนค่ะอีก2 คน
ขาดอีกสองครับ
เตรียมตัวเตรียมใจให้ดีนะคะขอบอกเลยว่าถ้าเป็นคนขี้อายงานนี้อายไม่ได้ <laughs> ครบแล้วนะคะ4คนค่ะคุณนัทเราจะมาร่วมกันหา
ครับ
Miss Happy Surprise ค่ะ
ถ้าได้ตำแหน่งไปเนี่ยเอาไปจดไว้ในเขาเรียกอะไรนะฮะเรซูเม่นะฮะใช่ไหม
กติกา ค่ะ <laughs> โปรไฟ
ว่าครั้งหนึ่งได้เป็น
ล์
Miss Happy Surprise นะครับ
ได้รางวัลจากคุณ Nat Sakdatorn ด้วย
ครับ
เชิญขึ้นบนเวทีเลยค่ะกติกา
เชิญครับเชิญครับ กติไก่
ง่ายๆเลยกติกานะคะ
อ๋อ
กติกาอาจจะเชยไปแล้วรอบนี้เรามากติกา
กติไก่ กติไก่เรามีอยู่ว่า
มีอยู่ว่านะคะเราจะให้ทั้ง4คนยืนเรียงหน้ากระดานเลยค่ะไม่ต้องอายค่ะณจุดนี้อายไม่ได้แล้วค่ะ
เชิญครับ
นะคะเราจะให้ทุกคนนะคะทำท่าทางพร้อมพูดคำว่า The Mall Happy Surprise ต้องทำท่าแบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์คนไหนทำท่าเซอร์ไพรส์ให้ถูกใจคุณนั้นมากที่สุดรับของรางวัลไปเลย
คือผมเหมือนเริ่มอ่านใจคนแถวนี้ออกนะฮะได้ยินเสียงดังว่ากูซวยแล้วกูซวย
สวยละสวยละไม่น่าเลยแต่ณจุดนี้เปลี่ยนตัวไม่ได้แล้ว
ไม่เป็นไรนะฮะพี่ยืนเป็นกำลังใจให้อยู่ตรงนี้นะครับ
พร้อมไหมคะ อย่างเช่นพูดคำว่านี่นะคะ The Mall Happy Surprise แต่คำว่าเซอร์ไพรส์จะมาธรรมดาแบบดิฉันไม่ได้ เซอร์ไพรส์ธรรมดาไม่ได้
เดี๋ยวกัน MC มีสาธิตไหมครับ
มีค่ะถ้าพร้อมแล้วจับตาดูให้ดีนะคะ อย่าเลยดีกว่าค่ะอ่ะ ขอท่าแบบว่าเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์คิดว่าทำแล้วเนี่ยโดนใจคุณนัทมากที่สุด พร้อมพูดคำว่า The Mall Happy Surprise นะคะ
ผมต้องอยู่ตรงนี้ใช่ไหมถึงจะเห็นชัด
เดี๋ยวให้คุณนัทเป็นคนตัดสินนะคะ ของรางวัลเรามี 3 รางวัลค่ะ เป็นนะคะลูกโป่งพร้อมลายเซ็น2ลูก
ๆน้องบอกไม่คุ้มเลย
นะคะ อ่ะมีคุ้มยิ่งกว่านั้น
กับชื่อเสียงที่ฉันจะต้องเสียไปวันนี้เนี่ย
พี่นัทมีคุ้มมากกว่านั้นค่ะอีกหนึ่งรางวัลนะคะ
ไม่ คุ้ม
เป็นชุด gift set จากของขวัญคลินิกมูลค่า 5,000 บาทค่ะ
ได้ไงเสียดายแล้วสิไม่ขึ้นมานะฮะ
เสียดายเริ่มเสียดายแล้วข้างล่าง พร้อมหรือยังคะ
ครับผม
พร้อมค่ะงั้นคนแรกเลยแล้วกัน พร้อมนะคะ ยกไมค์ให้เลยค่ะ
The Mall Happy Surprise.
อันนี้เขามีใช้ผมเป็น
มี
prop นะฮะ
ปล่อยผมด้วย
ใช้ผมยาวให้เป็นประโยชน์
มันมากคนที่สองทุกคนเริ่มมองหน้า ใครดีไม่ต้องไปไหนไกลคนแรกเลยเนี่ยค่ะ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว เดี๋ยวพี่สั่งให้ทุกคนลบคลิปช่วงนี้ออกไม่ต้องห่วงนะฮะ
พร้อมไหมคะ ดูหน้าเหมือนไม่พร้อมเลยคุณนัทให้กำลังใจน้องนิดนึง
พร้อมไหมครับ
โอ้โห โอ้โห
สู้เขานะสู้เขานะ
โอ้โห
อย่ายอมแพ้เข้าใจปะเรามีสิทธิ์นี้แค่ครั้งเดียวในชีวิตเท่านั้น
ใครอะ อยากเปลี่ยนตัวไหมคะ ไม่อยากแล้วนะจุดนี้สู้ตายนะคะได้จับมือขนาดนั้นแล้ว
อ่ะ พร้อมไหมพร้อมไหม
ขอจับต่อได้ไหมคะ <laughs> พร้อมไหมคะ พร้อมแล้ว
The Mall Happy Surprise.
อ้าวโอเคโอเคขอเสียงปรบมือครับขอเสียงปรบมือ
ขอเสียงปรบมือหน่อย อันนี้มาแบบเบาๆสวยๆ
ใช้ผมให้เป็นประโยชน์เหมือนกันนะฮะ
ค่ะ ถัดมา
แง่น้องคนนี้คิดหนักแล้วเพราะไม่ได้ปล่อยผมยาวไงทำไง
พร้อมนะคะ พร้อมไหมถ้าพร้อมแล้ว เชิญค่ะ
The Mall Happy Surprise.
อันนี้มาแบบน่ารักน่ารัก
แบบ คาวาอี้คาวาอี้นะคะคนสุดท้าย พร้อมนะคะถ้าพร้อมแล้ว โอ้โหหน้าตาน้องแบบว่าไม่ไหวแล้ว พร้อมนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ จะมา Happy มีกระโดดด้วย
โอเค
ตอนนี้งานหนักใจอยู่ที่คุณนัทแล้วค่ะ จะเลือกใครนะคะสองคนจะได้เป็นลูกโป่งพร้อมลายเซ็นเอากลับไปนอนกอดที่บ้าน อีก
สามคนนะครับหรือว่าไง
หรือยังไงดีคะสี่คนเป็นลูกโป่งลูกโป่งกี่ใบคะทีมงาน
ลูกบอกมี4 ใบเลยโอเค
ลูกโป่ง 4 ใบแล้วก็เป็นชุด gift set มูลค่า 5,000 บาทจากของขวัญคลินิกอีกหนึ่งคน ให้ใครได้ที่หนึ่งเลยดีกว่า
ครับ เอาเป็นว่า
หนักใจเลย เอาเป็นว่า เหงื่อตกแล้ว
เอาเป็นว่าผมไม่เลือกที่ท่าทางแล้วกันเพราะว่าท่าทางก็คล้ายๆกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมเลือกที่คนแรกที่สมัครใจแล้วกันให้น้องคนนี้ไปนะ
อ๋อ ทีมงานขอของรางวัลด้วยค่ะ เป็นนะคะชุด gift set จากของขวัญคลินิกมูลค่า
ขอบคุณครับยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับ
5,000 บาทค่ะ ถ่ายภาพเป็นที่ระทึกนิดนึงนะคะระทึกใจตัวเองว่าฉันขึ้นมาทำได้ยังไง นะคะรางวัลนี้ปลื้มปิ่มมาก 5,000 บาทเลยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
และรางวัลที่ 2 3และ 4 เป็นลูกโป่งพร้อมลายเซ็น
ลูกโป่งครับน้องกันครับ มันอาจจะไม่มีค่ามากนักนะฮะแต่พี่ก็ตั้งใจเซ็นให้เต็มที่นะครับ
โอ้โห
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่จริงๆเนี่ยปูเป้คิดว่าจะเอาปากกาที่พี่นัทเซ็นเนี่ยมาประมูลด้วยนะเนี่ย
ไม่ได้อะไรเท่าไหร่หรอกฮะ
มีใครอยากได้ไหมคะ มีใครอยากได้ไหม
มันคือเขา
มีด้วย
ไหนมีใครอยากได้
มีอยากได้ด้วย
คิดว่าจะประมูลไปกี่บาทฮะ
10 ล้านไหมคะ โอ้โห อ่ะเอาเป็นว่านะคะ
2 บาท
เดี๋ยวขอบคุณนะคะ ผู้โชคดีทั้ง 4ท่านละกันค่ะ
ขอบคุณน้องๆทุกคนครับขอบคุณด้วยมือด้วย
นะคะ
เอาจับมือได้ครับได้ครับ
อะไรคะ 20 บาทค่ะค่าจับมือ อะไรค่ะ ตอนนี้พี่นัทก็มีผลงานอะไรได้ฝากไว้ให้แฟนๆหรือว่าแฟนคลับได้ติดตามบ้างคะช่วงนี้
ครับผมก็เมื่อวานเพิ่งอัดซิงเกิลใหม่ไปนะครับก็รอฟังกันอีกนิดนึงนะครับอาจจะต้องรออีกนิดนึงเพราะว่าต้อง
ค่ะ ค่ะ
plan งานต้องอะไรนิดนึงนะครับก็นั่นแหละครับฝากติดตามแล้วก็ใครอยากเข้าไปติดตามข่าวสารก็มีทั้ง Facebook Fanpage
ค่ะ
Twitter Instagram นะครับชื่อเดียวกัน
ชื่ออะไรคะ
@natsakdatorn ครับ
แอดณัฐ ศักดาทร
NATSAKDATORN โปรดอัดคลิปช่วงนี้ไปแล้วก็ไป
ค่ะ
replay นะครับเพราะเชื่อว่าถ้าพูดไปคงจำไม่ได้นะครับ NATSAKDATORN นะครับแล้วก็
โอเค
ฝากไว้ด้วยนะกันวันนี้ The Mall มี
ได้ ค่ะ
Grand Sale ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ เป็น Big Surprise
ตอน ทุ่มหนึ่งทุกร้านจะลดถูกไหมครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ อย่าเพิ่งรีบกลับ
แล้วแต่ ก็อยู่ต่อช็อปกันนะครับ
เดี๋ยวคุณนัทจะอยู่ช้อปปิ้งด้วยบอกไว้ก่อนเลย1 ทุ่ม
คืออยู่เนี่ย
ทั่วห้างเลย
ไม่ใช่อะไรรอของที่เขาจะซื้อ
รอของเซลล์ <laughs> อ่ะเอาเป็นว่าตอนนี้ก็ต้องขอเสียงปรบมือและกรี๊ดดังๆขอบคุณให้กับคุณนัทด้วยค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากครับ ขอบคุณครับ
นะคะศิลปินเซอร์ไพรส์ในวันนี้นั่นเองค่ะ